สวัสดีค่ะวันนี้เรามาที่ลุมพินีค่ะวัดลุมพินีเทมเพล e o ออฟเดอะอินนะคะอันนี้ก็จะเป็นลุมพินีนะคะเป็นสถานที่ อของเป็นวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนาเนาะค่ะเรามาที่นี่มาเป็นคลิปสแสดงบุญเราจะมาสวดมนต์เราจะมาสักการะเพราะสถานที่แห่งนี้เองนะคะเป็นสถานที่พระโมคคัลลานะและพระสารีบุตรเนี้ยได้มาบวชมาขอบรรเทิงมาสมบูรณสุจ์หลายร้อยรูปนะคะก็ได้จำพรรษากันที่นี่ที่นี่ยังถือว่าเป็นเนล่งอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์เกิดชาติเป็นการตื่นกำเนิด วัดแห่งแรกของโน่นเองก็คือเป็นวัดในทางพระพุทธศาสนาแห่งแรกนั่นเองนะคะดังนั้นเรามาที่นี่ถือว่าเป็นความสําคัญแล้วก็ความยิ่งใหญ่มากนะคะที่เราจะได้มาชื่นชมนะคะที่ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันนะคะเดี๋ยวเราไปสวดนะเนี่ยนะโอษะโอษะตรงนี้ก็มีก็สวยเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ววพวกนี้เป็นอะไรอ่ะมาอินเดียก็มีเอาไปฝากดีอองนะเขาอยากได้ของฝากอันนี้เช่นเอาใหม่อินเดียฝากเธออันนี้ก็จะเป็นสระน้ำในสวนลุมที่นี่นะคะ ดิสพรนะคะพรก็คือสระน้ำนะคะของลุงพี่นีนะคะนี่สวยงามมากนี่ผ้าสบายโอ้ยข้างหลังเป็นภูเขาดันดูสิเออลืมมองไปว่าข้างหลังเห็นเป็นมอเทนด้วยนะคะเป็นภูเขาสูงเลยเป็นเดืองแห่งภูเขาวสวยงามมากเป็นแบบฉบับขออินเดียเลยนะคะ